คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวคนละดวงโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากมาบริจาคของให้เด็กๆ แอะ
ผมก็วิบวับวิบวับ
คือ
ผมอาจจะโดนลุงอะไรกินตองแต่น้องลองแกงมาลองแกงมาเป็นอะไรกินตองแต่น้องลองแกงมาลองแกงมา
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย คุณพระช่วยเอ๊ะโทษนะคะ ดีดขนาดนี้เนี่ย สรุปว่ามันเป็นฉากบริจาคของหรือว่าฉากนางเอกโดนของกันแน่คะเนี่ย
อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัด
เราต้องตั้งใจทำงาน
คุณผู้ชมคะในขณะที่นางเอก กำลัง เต้นอย่างเมามันประหนึ่งว่าอยู่ในงานคอนเสิร์ต ฝากฟังของป๊อปถากูลก็กำลัง
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เล่นกีฬาอยู่กับเด็กๆ
เหนื่อย เหงื่อแตกหมดละ
แอะตรงตามสโลแกนที่ว่า เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียเวลาให้การถ่ายละคร ใช่ไหมคะป๊อบ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
เหนื่อยละ
สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย
เหนื่อย เหงื่อแตกหมดละ
คุณผู้ชมคะในขณะที่บูมและป๊อปนั้นกำลังสนุกสนานอยู่กับ อืมอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เรื่องงาน ฝากฟังของเกรซก็กำลัง โอ้ยตายตาย ยืนเดาะบอลโชว์อยู่คนเดียว แอะโทษนะคะ สรุปว่าวันนี้เรามาถ่ายละครหรือว่ามาทำกิจกรรมสันทนาการกันแน่คะเนี่ย
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่
คุณผู้ชมคะหลังจากที่แต่ละคน อืมได้หาทำในกิจกรรมที่ตัวเองชอบมาพอสมควรแล้ว เมื่อถึงเวลาถ่ายละครทุกคนก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่
จบแค่นี้นะ
จดบท อะไรฮะ การ ศึกษา ของ
นักเรียน ยังไม่ถึงเลย ในถิ่นทุรกันดารโอ้โห
มึงจดบทไปที่กล่องเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ เต็มที่มาก เต็มที่ในการหาที่แอบจดบทเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขียนบันทึก ไว้มากมาย ดีหรือร้ายที่เจอ
มึงจดบทไปที่กล่องเหรอ?